พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าเลยขอให้ตกลงมาตอนกลางวันนี้เลย
เอ๊ะตกมาทำไม
อ้าว ถ้าตกมาก็เป็นไรช่างก็ทำงานในร่มสิ
คนเราสร้างเอาเขาทำข้างนอกมันฝนตกเหรอ
วันนี้ได้เลิกได้ยามแล้วนะคะวันนี้ช่างจะมาทำงานแล้วแล้วก็เลย ต้องย้ายพี่ทองออกไปไว้ข้างนอกก่อน ช่างจะได้ทำงาน ฝนขอให้ตกตอนเย็นใช่ไหมเพราะว่าตอน กลางวันนี้เราเอาช้างออกไปไว้ข้างนอกหมดเลยนะคะเนี่ย ย้ายช้างออกไปไว้ข้างนอกหมดเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง จะทำงานหรือยังคะหรือว่าเป็นอะไรพี่น้องเป็นอะไร
ผู้ใดขับรถไถเข้าไปวะ
เอาอีกแล้ว
เพราะอยากรู้ว่าผู้ใดขับนะ
เป็นอย่าง
มันมาเกตมองเข้าไอ้หน่อย
เจ้าของเขาไม่อยู่ สวัสดีค่ะพี่แคทสวัสดีค่ะ โอ้ทำงานอยู่
โอ้ยเขาบอกขี่มอเตอร์ไซค์มา เออ
เออ จะไปต้องยากแล้วแล้วก็ย่างมาเอาก็ได้เจ้า พาพี่ทองไป
อืม เย็บ
ใครตกมันเพิ่มพี่แคท
เอาเอาเย็บเย็บไปแล้วไปยังแตง อ่าพักอยู่ ไป
คุณละ
ไปไอ้โชว์ตกใจมาท่องมันอะไรวะกูว่าเข้าทำงานเลยอ่ะเอ้ย ไอ้เชาะคือจะพอมันจะวะ
เอาไปไว้กับ บ้านข้างๆบ้านพี่บุญชูค่ะ ยังอีก โว้ย
อยู่ไผ
ของแท้วะติ ของเขาเด้
ตอนแรกจำเสียงกูนะพูดไม่ได้กว่า
โอ้โอ้โอ้
เอาเทสองห้า
ดูดูดูเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
สามร้อยเมตรเลยหนุ่นตอนเทน
เอฟ ซี
ตอนเทนเห็นขี่พี่ทองมาวิ่งสามร้อยเมตร
โอ้ ไปแล้วค่ะนู่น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 กวนเตน
โอ้คือแรงสักสามร้อยเมตรเลย
เห็นพี่ทองมารีบวิ่งเข้าซอยเลย
เกินเกินพี่ทองเอ้ยไอ้ตอนเทนเอ้ โอ้ย
หลักที่พี่อาร์มผูกก็ผูกได้พี่แคทแต่เราไม่ผูกนะเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเกิน
ทางโพด
มันอยู่ติดทางนะคะก็เลยจะเอาไปไว้ข้างในค่ะไปไว้ข้างใน <laughs> ขนาดควานเทนเห็นอยู่ ตั้งห้าร้อยเมตรนะเลี้ยว เข้าซอยวับเลย
ทำเสียชื่อหมดเลย
หาไม่เจอพี่แคทเข้าซอยนี้แหละก็พี่ทองอยู่นู่นควานเทนมาหันวับเลย
ลูกลูกไปทางนู้นแล้ว
<laughs> ก็ทะลุออกไปซอยบ้าน บ้าน ไม่บ้านอะไรนะบ้าน น้องโชคนะค่ะพี่แคท ทะลุออกไปทางนู้นแหละ แบบไม่รีโลเลย วิ่งปืดเลยควานเทน กลัวมากค่ะกลัวมาก เดินตามพี่ทองไม่ทัน โอ้มันยางก็ทันยางไปก้อนโลด <laughs> ใช่ไหมพี่แคท โอ้พี่ทองก็ก็เดินชิวๆเหมือนปกติเอง ถ้ามันล็อกเล็กล็อกเล็กเหมือน มันแม่นี่เราก็ไม่ออกมานะ ตกมัน <laughs> ง่ายออกสร้างประเทศเวียก ประเทศเทิบ ใช่ใช่พี่น้องใช่ ก็ปกติเหมือนพี่ทองน่ะไม่เป็นอะไร <laughs> เหรอ โอ้บุญชูไปไว้ข้างนอกโอ้ยบุญชูจะกินหญ้าไม่ได้อีกนะสิ เห็นไหมมองแล้วนู่น ได้กิน พี่ทองมามองซ้ายมองขวาแล้วขนาดอยู่ข้างนอกน่ะ สงสารพี่ชู แต่พี่ชูจะไม่กินอะไร เออ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปค่ะพี่นกแก้วแต่อ้วนไปอยู่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แคท ที่ผ่านมาน่ะใช่ค่ะ ค่ะพี่นกแก้ว นู่นค่ะนู่นนู่นดาวเรืองกับพี่ชูยังอยู่นู่นอยู่เลยนะคะ คุณชูกับดาวเรืองยังอยู่ ที่เดิม ใช่ใช่พี่แคท ควานหน่อยบอกว่าขนาดไม่ตกมันก็กลัวค่ะเพราะว่าถ้าเห็นช้างงาบุญชูจะกลัวหมด เพราะว่าเห็นพี่วันนั้นเราเอาพี่ทองกลับบ้านเนาะ เห็นแต่พี่ทองเดินออกมาร้องโอกเลย ตาเหลือกหมดเลย นึกว่าพี่ชูเป็นอะไร น้องฝนบอกว่าเขากลัวค่ะกลัวช้างงา วันนี้เราจะเอาพี่ทองมาซ่อนไว้ เอาพี่ทองมาซ่อนไว้ในป่านะคะไม่ให้พี่ชูเห็น เออโมเมนเขามาเห็นอยู่ในป่าแม่เขาจะตื่นกว่าเก่าติ
มีไฟดอกมีแต่พิษมากันพิษเพศแหละ
<laughs> ขนาดพ่อใหญ่นั่นว่าหันเราเห็นแล้วยังตื่นนั่น พ่อใหญ่ยังนี่ พ่อใหญ่บ้านอ่ะ เออพ่อเบิร์ด <laughs> เออมาหันเด้เราเห็นขี่รถมาเด้เราว่าอู้สร้างตกมันตัวนี้ละว่าเนี่ย
มันมันอยู่เลาะข้างเดี๋ยวคนที่แวะเห็นแล้วแวะมาลูกหน้าเล่น
ผูกทิ้งไว้จนเสร็จงาน
เมื่ออาชูอยู่โนนปุตาบ่
ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่แคท
อาชูอยู่โนนปุตาฝรั่งเขาไปเลยเนาะย่อย <laughs> วัดไปกลางทางเนาะ
ไม่สำเร็จค่ะพี่น้องไม่ทำงานไม่ทำงานค่ะพี่ชูไม่ทำงานแล้ว
เหมือนควันหน่อยแหละพี่น้องเอ้ย ควันหน่อยนอนเฉยๆแหละไม่ทำงาน
ได้ ติด ติดเชือกพอทองแล้วสามเทือกเห็นพอทองได้สามเทือกเอาสามเทือกนะพอทองเนาะ
ใช่ บอกว่ายานพอท่องได้ลื่น สวัสดีค่ะคุณสุรี
เออขนาดตันก็กว่า ไอ้โปลไปเยอะ
<laughs>
ไอ้โปล
สวัสดีค่ะคุณอุ้ย สวัสดีค่ะคุณวิรุณสวัสดีจ้าซอจ๋า
เตะไอ้โปลน้ำมันเลยบ่ไป
ถอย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 เนี่ยกันมา
คนหน่อยบอกว่าพี่ทองบวม
บวมน้ำมัน
<laughs> เราเอาผูกแต่ตอนกลางวันค่ะพี่แคทเดี๋ยวตอนเย็นเราก็เอาเข้าบ้านค่ะ เอาผูกทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ ข้างนอกอันตรายค่ะอันตราย ทำไมช่างทำทำงานกลางวันเดี๋ยวตอนเย็นเราก็เอาเข้าบ้าน
ยังไงไม่จำเป็นก็บ่อยากมัดเลย
ใช่ครับ เพราะว่า
จำเป็นก็บ่อยากมัดดอก
ช่วงนี้เราไม่ค่อยออกข้างนอกเพราะว่านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย
เบจูนามาเบิกดูบ่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอุ้ยขอบคุณนะคะ
แม่ตัวอย่างนะโดเนื้อชู
<laughs>
เตะชูแม่ตัวอย่างนะโดเนื้อ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่ชูบอกว่าอยู่ไกลโพด
ว่าเรื่องน้ำมัน โตโลมันเพียงสัว
<laughs> ค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจุลาลักษณ์สวัสดีนะคะ
เดินทำห้าโดตัดละเนี่ยโดยลา
มันพอดีเฮ้ยกันเลย ตัวนี้ก็แปะถนนโพดเลย
เนาะ เอออันนี้มันแนมเห็นไกลโพด
ตัวไอ้มวยหัวจู
อ่าเดี๋ยวพี่ทอง
ข้างตัวนี้
ผูกไว้พี่ทองตรงนี้แล้วเราไปแอบดูดาวเรืองกัน ไปที่เหรอ ไป ไปดูดาวเรืองกัน เราเอามาแอบไว้ค่ะแอบไว้ไม่ให้พี่ชูเห็น ช้างป่าเด็กก็ช้างป่าค่ะพี่แคทก็อยู่ในป่าเนาะ
ทำให้ตัวน้ำมาแต่เอ็งเราซับอะไรให้กันออกมา
อ๋อชอบเสียงหัวเราะพี่พศ ยาเทไวปลายอีกเด้อมื้อนี้เฮ็ดบ่ค่อยมีค่ะพระอาจารย์กลับนมัสการค่ะพระอาจารย์เฮ็ด อัน บ่ได้ออกดอกค่ะเพราะว่าฝนบ่ได้ตกแห้งแต่ว่า นี่มันตกสองวันแล้วค่ะพระอาจารย์ดินก็เลยเปียกๆอยู่ บ่เท่ค่ะบ่เท่บ่ในฮ้อนค่ะ
นี่เฮ้ย
เอาไว้นี่แหละมันล่มอยู่มันไม่แดดหรอก
นายเอ้ยอยู่นี่เด้อ
ได้ยินบ่หูน่ะ
พี่ชูจะเอาเข้าร่มไหมเนี่ย เหรอมาเอาไว้เป็นเพื่อนดาวเรืองบ่
ไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนดอก
ชวนมันว่าเนาะปัญหา
นายดาวเอ้ยเอ้ย ตัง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 
มันโอ้ยใช่เคยดามเกียเขา
<laughs>
ไม่ใช่คือเขาเรื่อง
ของเจ้าของย่านนั่น เปื้อนของเจ้าของแม่นบ่
อยู่เอ้ย ทำไมไม่ทำงานเลยลูกเฮ้ย
ดูพี่ชูดูพี่ชู ไม่เทค่ะพระอาจารย์ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เอาดาวเรืองไว้นี่เอาพี่ทองไว้ในป่า
เดี๋ยวถ้าฝนตกค่อยว่ากัน
ฝนตกค่อยมาเอาเข้า ไว้ไว้ดาวเรืองไว้กับพี่ชูเลยใช่ไหม นางเอาไป
ผมอยากมากิน
โอ้ ไปค่ะเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้กินก่อน ไปมาแล้วค่ะไปมาแล้วเพิ่งจะกลับมานะคะ
เด็กชายมัน
ไปแล้วไปโรงเรียนแล้วมันนี่บ่งอแง
ไปเราเพิ่งจะกลับมาค่ะเพราะว่าช่างมาทำงาน
บ่งอแงถามเห็นครึ้มฝนบ่
เพราะว่าช่างมาทำไอ้การศาสตร์ให้พี่ธงเราก็เลยได้รีบมาค่ะพอดีพระก็ฉัน
แล้วนะลุงว่านี่หยองหูโห
นะ
แล้วนี่ตันแน่
ตอนนี้งบประมาณแบบจำพอ
บีโป้บ่
ของป้าลำไย
มา
บอกว่าโอนเข้าลุงพจน์ไม่ได้ก็เลยฝากโอนมาเข้าหนูแล้วให้หนูเอาไปให้ลุงพจน์ของป้าลำไย
อ๋อ อ๋อ คะแนนของป้าลำไยวันนั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
โอนเข้าไม่ได้แกว่ะแกก็เลยเอาโอนเอาของหนู
เจ้าได้ซอยบุญให้เขาไปนี่
ของอาชาตินะ
เออ
ช่วยแล้ว
โอเค
งานยังไปอีก
งานบุญร้อยวัน
งาน ร้อยวันควานเล็กนั่นแหละ
ทำหารบอกดิ
เออมันโทรไปบอกว่าไง
เพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยได้บอกคนคนไหนเขารู้เขาก็อันนี้ไปนะ
มา ไปไปไป
ขอบคุณมากๆนะคะคุณป้าลำไย
เขาก็บ่ให้เย็นเลยขับรถมาเลยนะ
เออ
โอ้ยว่าสิครับอยู่แต่ว่า
ชาติว่า ชาติว่าว่าหน่อยชาติว่าว่าไปคือกัน
อันมันไล่บ่ค่อยถนัด เป็นยังไงสาวพิมพ์
ทองไงแล้วตัวนั้น
ฮะ คือละไปคือละไป
ทองไงแล้ว
ดูขอดู
ฮะ โอ้ยจะเขายังไปที่ไปเชียงหมาเฮา
ฮะได้ยินตะลูกน้องต้อนรับวะติ
ฮะ ดำเป็น
<laughs> เขาคือแล้วเขาคือเขาคือแล้ว
ตาเนาะ
<laughs> เขาคือแล้วเขาคือแล้ว
ต่างป้านกระแดงตัว
ไม่รู้นะไปร้อยวัน วันนาเล็กจะฝากทำบุญ อ๋อเพราะว่า
ไปมาแล้ว
พ่อเขาไม่ได้ไลฟ์นะหนูจะอ่านซอจ๋า เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ ไปสวดมนต์เย็นอยู่ตอนเช้าเราก็ตื่นไปใส่บาตรนะคะ ไปกลับมาแล้ว ใช่ค่ะพี่ใหม่ บ้านชายเลิฟค่ะ เดินมันก็ไกลที่ไหน
มันก็บอกไกลแต่ว่ามันซา จักบอกผู้กับตาสีชมพูอีกโอ้ย
ไหน
นะ เขาเขา
<laughs> สาวบ้านจักรเลนนะ
โอ้ยสิบห้าบอกเลย
<laughs> เอาเจ้าบอกว่าอันนี้มันหลายนะ เขาก็เลยเอาสีชมพูอองตองเลย
ตาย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 กูจะฆ่าเลยวะ
<laughs> บ้านผู้หญิงค่ะบ้านผู้หญิง มีแต่ผู้ชายมาอยู่เป็นบ้านผู้หญิงค่ะ สีชมพูอองตอง ก็แปลกได้ล่ะ
มันจะตกทางจะทำงานได้บ่
ยังไม่รู้ค่ะพี่ใหม่
อะไร
ยังเขายังไม่การันตีค่ะยังไม่การันตี
การตีอะไร
ว่าแม่เลิฟท้องกับพี่ทองหรือยัง
โอ้ มันเป็นร้อยประโยชน์เอง
โอ้ยจะขึ้นหลังคาอะไรพี่แคท ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหม พ่อพจน์บอกว่า อะไรทาเสาสีชมพูก็ยังเพิ่งจะได้ครึ่งเดียวเอง ดอกเดียวค่ะดอกเดียว
ดอกเดียวก็เสียวได้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เสาก็ทาสียังไม่เสร็จพอพจน์หันไปเห็นแต่สีชมพูตกใจหมดเลย
ทาได้ครึ่งเดียว ทาสีได้ครึ่งเดียว
<laughs> จะไปขึ้นหลังคาอะไรเร็วขนาดนั้น ของยังไม่ครบค่ะของยังไม่ครบพี่แคท ช่างบอกว่าของยังมาไม่ครบก็เลยมาทำของพี่ทองก่อน นั่นแหละบ้านพี่ทองจะได้สว่างแต่วันนี้สงสัยยังไม่ได้สว่างหรอก
ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่ายังไม่มีอะไรมาใช่ไหม
เราจะมาถักเหล็กถักไล่ก่อนเทเสาก่อนนะ
อ๋อเขาอยากให้ คำคุณเป็นช้างหวานแหวว
อืม
จะเต้นยังไงสอจ๋า เอาเต้นให้ดูดูสิ
อะไรมาเต้นอะไรไม่มีเพลงไม่มีอะไรจะไปเต้นยังไง
เนาะ บอกว่าเต้นในดอกว่าเป็นน่ะ
อย่างเดี๋ยววันหลังก่อนวันนี้รีบไปสั่งของให้ช่างก่อน
ใช่ค่ะพี่แคทช่างเดียวกัน
ใครเขาทำตามงบงบใครมาก่อนงบคนนั้นทำก่อน
เพราะว่า เขาแต่ก่อนเขาหาช่างที่ไหนนะ เขาหาช่างที่ไหนหรอกเขา บอกว่าทำสองคนจะไม่เสร็จง่ายเขากลัวไม่เสร็จ เขาก็เลยหาช่างใหม่ ก็เลยได้ช่างนี้มา ค่าช่างที่ไหนพี่ใหม่ที่ บ้านพี่ทองนี่เหรอ ค่าช่างบ้านพี่ทองแปดพันค่ะ ยังไม่มีค่าช่างค่ะยังไม่มีค่าช่าง ยังขาดงบประมาณค่าช่างอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้ที่เราไล่มาได้แต่ค่า ค่าอุปกรณ์ค่ะ
เด้อระดับพ่อไอ้ตัวแน่เด้อเนี่ยท่อประปาเนี่ย
ค่ะคุณ อะไรคุณติ๊บบ่เนี่ย
เป็นจะได้ก็ได้เป็นแต่ได้
<laughs> ท่อเจ้ามาถึงนี่อยู่บ่
ฮะ
ท่อเจ้า
ก็ออกมานี่ไปผีไปผี
ใช่บ่
ถามคอยผู้เฮ็ดอยู่
เยอะโอ้วันนี้ต้นกล้วยเรา หมดเลย
ตัวหน้ามันนี่
ค่ะพี่แคทถ้าค่อยค่อยดูก่อนค่อยดูก่อน เพราะว่า เราต้องดูก่อนเพราะว่าอาทิตย์นี้ พ่อพจน์จะไลฟ์หรือเปล่าอยู่คนเดียวด้วย ว่าตอนนี้ก็ ที่ไลฟ์มาแล้วก็จ่ายค่าอุปกรณ์ไปหมดแล้ว นี่ก็เหลือแต่ค่าช่างนะคะค่าช่างวันนี้ช่างก็จะมา ขุดหลุม มาถักเหล็กไว้ก่อน เออโอ้ยเท่านี้เอ้ย ลูกเจ้าเลนซ้ายอันนี้พันขาดมาแล้วนี่ นี่แล้วเอ็นนี่ <laughs> ใช่ใช่พี่ใหม่ก็ขยายออกไปไม่ได้นะข้างนี้มันก็ได้ไปเยอะไปยาวมันก็ติดถนนใช่ไหม นั่นแหละมันก็ได้แค่นั้นแหละพี่ใหม่เพราะว่าขยายออกไปเยอะมันก็ สุดเหล็กเขาบอกว่าเอาเอาแค่ หมดเหล็กอ่ะยาวเหล็กยาวแค่นี้ก็เอาแค่นี้ค่ะพี่ใหม่ ค่ะขอให้หมานหมานจริงๆนะคะคุณซอจ๋า ถ้าข้างนี้เราก็ต้องดูก่อนค่ะดูก่อนเราต้องหางบประมาณแต่ข้างนี้ทำไม่ได้ค่ะทำไม่ได้ติดติดสายไฟค่ะติดสายไฟ ข้างนี้ติดสายไฟแล้ว ถ้าจะขยายก็ต้องออกมาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้ บ่ลูกคอยมันลักเอาไปหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะไว้ปลูกหญ้าตรงนั้นแหละ ขยายได้แค่นั้นเลยตรงนั้นแล้วก็เอาไว้ปลูก สวัสดีค่ะ คุณพ่อแสนศักดิ์
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม ช่างก็กำลังจะลงมือแล้ว วันนี้ช่างมาทำงานฝนฟ้าก็ดูมืดครึ้มมาเลยนะครับ เป็นอย่างไรก็รอดู จะได้ทำงานทั้งวันหรือเปล่านะ ช่างแต่ฝนจะตกก่อนหรือเปล่า ทองกับดาวเรืองก็ไปอยู่ในป่าแล้ว ไม่แน่เดี๋ยวสักพักสักพักถ้าบรรยากาศไม่ดีก็จะเอาดาวเรืองเข้ามา ทำนี่ก็อาจจะเอา เอาพี่ทองไปอาศัยอยู่บ้านซุ้มเขียวก่อนถ้าฝนตกนะ เฮ้ยซุ้มน้ำเงินซุ้มน้ำเงินพูดผิดโอ้ย มั่วเลยมั่วเลย เดี๋ยวไปเบรกต้นกล้วยออกมาไว้หน่อยเออ เดี๋ยวหน่อยเด้อ เบรกต้นกล้วยออกไว้หน่อยเด้อ
ใช่ไข่
ใช้เยอะหน่อยนั่นแหละ
เขาจะให้ค่อยทำงานอะไรหนัก
ต่อเติมให้พี่ทองใช่ไหมใช่ครับผมต่อเติมให้พี่ทองครับพ่อแสนศักดิ์
อะไรแค่ทำไมมันดูเถอะ พอแล้วปิดเลย
ปิดเอาเองโลด
ไม่แค่นี้เอง จะมีค่าน้ำมันไป ขนสัมภาระไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มาจะไปทั่วปากตอนไหน
ไม่รู้แล้วกว่าเขาจะทำธุระเขาเสร็จเนาะ
ไอ้คนนอนก็ยังไม่ตื่นอีก
โอ้ยเขาตื่นจนถึงไหนถึงไหนแล้ว
ไหนไหนตื่นที่ไหน
ก็เรียกเขาดูอ่ะอย่าเว้าดัง ว่าบ่มีค่าสั่ง สร้างสิบ่มีแห้งเฮ็ดงาน <laughs> เว้าแห้งๆจังซี่ล่ะค่ะพระอาจารย์เพิ่นได้สร้างเพิ่นได้ยินอยู่ เพิ่นบ่ว่าหยังดอกค่ะ สร้างเพิ่นว่าเส้นใดค่ะเส้นใด ใช่ใช่ใช่พี่น้องเนาะบอกให้ช่างทำงานไปก่อนเดี๋ยวค่อยหาค่าแรงให้ทีหลังช่างบอกว่าได้เซ็นได้ <laughs> โน่นช่างหัวเราะใหญ่เลยนู่น <laughs> ช่างบอกว่าร่วมด้วยช่วยกัน เอาวันไหนก็ได้ <laughs> แต่อย่าอย่าให้ช้ามาก <laughs> อ่ะสำหรับไลฟ์นี้แล้วก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าตอนที่เราจะไปขนของกระป๋อมนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดู วันนี้ทำบุญร้อยวันของคนเล็กใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะพ่อแสนศักดิ์เราไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปมาเรียบร้อยแล้ว ว่าเมื่อคืน เราก็ไปสวดมนต์เย็นนะคะ ตอนเช้ามาเราก็ไปใส่บาตร เพราะช่างโทรไปบอกว่าช่างมาทำงานแล้ว เพราะเรายังมาย้าย พี่ทองออกจาก บ้านแล้วก็เลยกลับมาย้าย พ่อทองออกให้ช่างทำงานนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้อย สวัสดีค่ะพ่อควานแม่คอนช่องอะไรคะ อันนี้ช่องพลายทองคำนะคะ คุณอัญชัน อันนี้ช่องพลายทองคำค่ะ แล้วก็ช่องหนึ่งพี่ทองคำน้องดาวเรืองนะคะ ติดตามช่องพี่ ทองคำน้องดาวเรืองด้วยนะคะ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องพลายทองคำค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาต้นกล้วยออกจาก ตรงที่ช่างตัดออกนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู ตอนที่เราไปขนของให้กระปอมนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ